สาม ข้อผิดพลาดในการตัดต่อมือใหม่ห้ามทำเด็ดขาด สวัสดีครับ อยู่กับผมเบนซ์นะครับ อยู่กับเพจตัดต่อง่ายกว่าที่คิด by นายเบนซ์นะครับ วันนี้เนี่ยผมมี สาม ข้อนะครับที่มือใหม่หัดตัดต่อหลายคนเนี่ยพลาดกันนะครับ ถ้าทำสามข้อนี้คือแบบไม่ได้เลย ข้อแรกนะครับก็คือซาวดังไม่สม่ำเสมอกัน ซาวนี่คือยังไงครับ เช่น บางคนทำคลิป vlog หรือทีมทำคลิปตัดต่อที่ต้องใส่ sound effect หรือใส่เสียงพูดเข้าไป ดังไม่สม่ำเสมอกัน คือยังไงนะครับ ก็คือพอฉากหนึ่งก็เสียงเบา ฉากหนึ่งก็เสียงดังนะครับ หรือไม่ก็ sound effect ดังกว่าเสียงพูด เวลาเรา vlog ใช่ไหมเราเราต้องใส่ sound effect มันเป็นข้อผิดพลาดเลยเพราะว่าเอ้ยทำไมเสียงพูดเบาจังลองเพิ่มเสียงขึ้นดีกว่าอยู่ดี sound effect มันดังพุ่งขึ้นมาเลย มันก็จะรู้สึกรำคาญแล้วก็รู้สึกตกใจบ้างเวลาเราฟังก็จะแบบไม่ดีอ่ะคือเราต้องปรับนิดนึง แต่ถ้ากลับกันก็คือเสียงดัง sound effect ก็ควรดังสู้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องดังกว่าเสียงพูดเรานะครับ หรือถ้าเสียงพูดดังเกินไปเราก็ลดลงมาให้balance กันนะคือไม่ดังเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไป อันนี้ก็จะดี ข้อ สอง ก็คือ frame rate บางคนเนี่ยมือใหม่อาจจะยังปรับไม่ค่อยเป็นตอนหน้าตั้งค่าเอ้ยกดกดเน็กๆไปเรื่อยๆนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราควรดูดีๆ โดยเฉพาะเรื่อง frame rate นะครับ frame rate เนี่ยแนะนำเลยถ้าเป็นสายแบบทำคอนเทนต์ปกติก็ประมาณ สามสิบ frame rate หรือ หกสิบ frame rate ก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ต้องขยับเยอะหน่อยก็ หกสิบ frame rate ก็ดี แต่ถ้าใครเนี่ยที่จะทำคอนเทนต์แนว cinematic หรือทำหนังสั้นหรือว่าทำหนังเลย ก็แนะนำเป็น ยี่สิบสี่ frame rate อันนี้ก็จะเป็นพวกทำหนังส่วนมากเขาจะเน้นพวก ยี่สิบสี่ เฟรมกันนะครับเพิ่มความสบายตามากขึ้นนะครับเพราะส่วนมากมันก็คนที่จะดูคอนเทนต์ก็ต้องดูเพื่อความสบายตา หรือดูเพื่อความสบายใจหรือดูเพื่อความบันเทิงอะไรเงี้ย frame rate ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมส่วนข้อสามนะครับก็คือความคมชัดของวิดีโอนะครับก็เหมือนกรณีข้อที่ สอง เลยก็คือเอ้ยก็กด render ไปนะครับแต่ที่จริงเราควรต้องดูด้วยนะครับว่ามันปรับไว้ที่เท่าไหร่ที่ผมแนะนำเลยก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ต้องดู frame rate ด้วยสำหรับอย่างเช่นใครที่ใช้ Premiere Pro ก็ต้อง render ที่ frame rate นั้นๆด้วยบางครั้งมันก็สามารถปรับได้เหมือนกันไงก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือเปล่า หรือมันเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี หรือเปล่า ก็ต้องดูดีๆเหมือนกันว่าความชัดนั้นมันเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบัน เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไม่ใช่ HD แล้วนะครับเวลาเราดูใน YouTube เห็นไหมว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นตัว HD แล้วต่อไป Full HD หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็จะเป็นความชัดหลักอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่ว่าบางคนบอกว่าอ้าวแล้ว สี่ เค ได้ไหมมันก็แล้วแต่บุคคลไปนะครับ บางคนชอบก็ สี่ เค ไปเลย บางคนชอบ หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ไปเลย แต่ส่วนมากคนมันดู หนึ่งพันแปดสิบ พี มากกว่านะครับ ก็เลยแนะนำว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ดีกว่า เพราะว่าไฟล์จะได้ไม่ใหญ่มากนะครับ โอเค ถ้าใครชอบเทคนิคนี้นะครับ หรือมือใหม่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ